วันนี้เราจะออกเดินทางจากบ้านอีต่อง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเหมืองปีล็อกนะคะ เพื่อออกเดินทางต่อไป ยังด่านเจดีย์สามองค์ค่ะ ไปต่อที่ไหนนะคะ
สังขบุรี
มาทางนี้ด้วยค่ะ
สังขละบุรีค่ะค่ะสังขละบุรีนะคะ
ไม่เข้ากล้องเหรอคะ
เพราะว่าด่านเจดีย์สามองค์ อยู่ที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เตรียมสัมภาระให้พร้อมเป็นไงบ้าง
ค่ะ happy ค่ะ อากาศเย็นเย็นสดชื่นมาก
เย็นสดชื่นมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และนี่คุณเจ้าของ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ไหมคะเป็นไงหนักใจไหมคะที่รับภาระของพวกเรา
ก็สบายสบายครับ
อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้เจ้าของทัวร์ค่ะคุณปูคะคุณปูเป็นไงบ้าง
จ้าสวัสดีตอนเช้าค่ะ
ค่ะสวยเสมอค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ค่ะ คะแนนหนูห้ามตกนะคะ
เมื่อพร้อมแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางโดยรถตู้ ตลอดสองข้างทาง เป็นภูเขาสูงและมีหุบเหวสองข้างทางแบบนี้เลยค่ะ นี่คือเส้นทางที่เดินทาง จากอำเภอทองผาภูมิไปยังอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ธรรมชาติก็สวยงามค่ะ ตลอดสองข้างทางมีทั้งหุบเหว ต้นไม้เขียวชอุ่มหนาแน่น และมีละออง หมอก สายหมอกให้เห็น ชื่นใจเหลือเกินค่ะ ดูสิคะ หมอกทั้งนั้นเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าๆ ตอนนี้เราจะเดินทางไปยัง ด่านเจดีย์สามองค์ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งวัน เราก็เดินทางมาถึงตรงนี้เลยค่ะ บริเวณด่านเจดีย์สามองค์ เจดีย์ทั้งสามองค์นี้จะเป็นเจดีย์สีขาวๆ แต่ว่าถูกคลุมด้วยผ้าเหลือง ซึ่งถ้ามีผ้าเหลืองคลุม นั่นแสดงว่าเป็นที่สักการะของผู้คน ทั่วไป ด่านเจดีย์สามองค์นี้จะเป็นเขตสิ้นสุดชายแดนไทยฝั่งตะวันตก และเป็นจุดผ่อนปรนทางการค้า เป็นจุดผ่านแดนชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ ที่อยู่ในช่องเขา ของเทือกเขาตะนาวศรี ซึ่งเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างไทยกับพม่า
สวัสดีค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งหลายสามารถข้ามชายแดนไปชมตลาดพญาตองซูในเขตของพม่าได้ ผู้ที่ต้องการข้ามแดนบริเวณด่านเจดีย์สามองค์นี้ เพื่อเดินทางไปยังเมืองพญาตองซู ของรัฐกะเหรี่ยงในประเทศพม่านี้ ต้องเตรียมบัตรประชาชนไว้แลกกับบัตรผ่านแดน ที่ทางเจ้าหน้าที่ และมีสำนักงานอยู่บริเวณนี้นะคะ แต่ว่าการเดินทางต้องไปแบบเช้าไปเย็นกลับ ด่านนี้จะเปิดเวลา 8 นาฬิกา และปิดเวลา 18 นาฬิกา ผู้ที่ข้ามด่านบริเวณนี้ไม่สามารถพักในประเทศพม่าได้นะ ต้องกลับมาถึงเมืองไทยก่อนเวลา 18 นาฬิกาเท่านั้น
สุดแดนสยาม
เมื่อกลับมาแล้วก็อย่าลืมแลกเอาบัตรประชาชนคืนด้วยนะคะ ด่านเจดีย์3องค์นี้นะคะ เคยเป็นเส้นทางสัญจรจากเมืองพะยา
จ้าจ้า
ของพม่ามาตั้งแต่อดีตกาลแล้วล่ะค่ะ และเป็นเส้นทางเดินของกองทัพทั้งของประเทศไทยเมื่อจะไปบุกพม่า และทั้งของประเทศพม่าที่จะเข้ามาบุกประเทศไทย ส่วนชื่อของเจดีย์3องค์นี้ ก็เป็นชื่อที่เรียกตามกองเจดีย์ขนาดเล็ก3กอง ซึ่งเป็นที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไป ก่อนที่จะออกจากเขตแดนไทยไปพม่า ต่อมาเมื่อพระศรีสุวรรณคีรี เจ้าเมืองสังขละบุรี รวมกับราษฎร ในบริเวณด่านเจดีย์3องค์นี้ได้สร้างขึ้นบนกองหิน3กองนั้น สิ่งที่สร้างขึ้นก็คือเจดีย์ค่ะ เจดีย์แต่ละองค์ก็สูงประมาณ6เมตร อยู่ห่างกัน5เมตรถึง6เมตร เรียงกันไป3องค์ ในเวลาต่อมากรมศิลปากรนะคะ ได้ทำการขุด เพื่อจะตกแต่ง แล้วก็พบฐานของเจดีย์อยู่ด้านใต้ของเจดีย์องค์นี้อีก เมื่อศึกษาดูจึงพบว่า เป็นเจดีย์ที่สร้างมาก่อนหน้านี้แล้วในสมัยอยุธยา
สวัสดีค่ะ
ทั้งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาไหว้เจดีย์3องค์สาธุค่ะ ที่ชายแดนอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ได้ทั้ง3องค์ เจดีย์3องค์นะคะ
เจดีย์สามองค์ค่ะ
ค่ะ
ในเวลาต่อมากรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน เมื่อปีพ.ศ. 2498
ตรงนี้ค่ะเป็นเจดีย์3องค์ องค์พระเจดีย์ทั้ง3องค์ตั้งเรียงรายกันอยู่ ด่านนี้เป็นด่านชายแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า อยู่ที่อำเภอสังขละบุรี
ถูกต้องค่ะ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ ตรงด่านเจดีย์3องค์นี้นะคะ ก็จะมีร้านค้า ขายของฝาก ของที่ระลึก ของกินของใช้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ลองไปดูกันนะคะว่าสินค้าที่นี่จะมีความเหมือน หรือมีความแตกต่างจากสินค้าณด่านหรือสถานที่อื่นๆยังไงบ้าง
แต่มันจะนั่นหรือเปล่า ไม่เป็นไร ไม่หลุด
สินค้าชนิดหนึ่งที่นี่มีเยอะเลยนะคะ นั่นก็คือประเภทเครื่องประดับ พวกอัญมณีต่างๆ ซึ่งก็ต้องดูเป็นหน่อยนะคะ เลือกเป็นหน่อย แล้วก็จะได้ของดีนอกจากนี้ก็มีสินค้า พวกของที่ระลึกของตกแต่งเล็กๆน้อยๆ ก็เหมือนด่านอื่นๆทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ที่น่าสนใจก็เป็นพวกขนมของขบเคี้ยว แล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลาย ซึ่งจะขายในราคาค่อนข้างถูกค่ะ สินค้าที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากพม่า และมาจากประเทศจีน รวมทั้งสินค้าที่ผลิตในประเทศไทย ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกัน จากนั้นพวกเราก็มาบันทึกภาพเพื่อเป็นที่ระลึกกัน ที่นี่คือสุดแดนสยาม ช่องด่าน พระเจดีย์3องค์ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2459 และบอกพิกัดที่ตั้งเรียบร้อยครบหมดทุกอย่างค่ะ
ตรงโอ้พม่าแล้วลูกน่ะ
ใกล้ๆกับด่านตรวจคนเข้าเมือง ที่ด่านเจดีย์3องค์แห่งนี้ ก็จะมีวัดวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน นั่นก็คือวัดเจดีย์3องค์ ลองเข้าไปดูนะคะว่าบรรยากาศของวัดเจดีย์3องค์เป็นยังไงบ้างวัดนี้เป็นวัดที่ยังมีพระจำพรรษาอยู่นะคะ อาคารต่างๆ ก็เป็นอาคารยกใต้ถุนสูง แต่สิ่งที่สะดุดตาและเป็นสัญลักษณ์ของวัดเจดีย์3องค์แห่งนี้ก็คือ แม้แต่ฝาผนังและกำแพงของวัด ก็ยังเป็นรูปเจดีย์ซึ่งมี3องค์เรียงกันเป็นจุดเป็นจุดไป นี่แหละค่ะ คือวัด เจดีย์สามองค์ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ ด่านตรวจคนเข้าเมือง เจดีย์สามองค์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโล อำเภอสังขละบุรี จังหวัด กาญจนบุรีค่ะ ยังอยู่ต่อที่กาญจนบุรีนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ